สวัสดีพี่ๆ น้องๆ นะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้บัณฑิตพราหมณ์จีระพงษ์ อรพันธ์นะครับ จะได้ทดสอบนะครับ การบายศรีสู่ขวัญนะครับ ในท่วงทำนองนะครับ ในสไตล์ของเจ้าของเองนะครับ อาจจะครูพักลักจำ อาจจะเบิ่งจากทางครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านนะครับ มาประยุกต์นะครับ มาสร้างมาก่อเป็นทำนองนะครับ เป็นรูปแบบนะครับของบัณฑิตพราหมณ์จีระพงษ์เองนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ได้ติชมนะครับ เพื่อให้บัณฑิตพราหมณ์จีระพงษ์ อรพันธ์นี่ได้ปรับปรุงนะครับ แก้ไขและพัฒนาเจ้าของในการต่อไป ขอบคุณหลายๆ ครับ Suṇantu bhonto ye devā saṅghā samāgatā ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเค้าเป็นประธาน กับทั้งโสรสพรหมตนทรงวิมานลือเด่น พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสง พระจันทร์จรทะแยงพุ่งพ้นตนรัศมีหุ่งเวหา พระราหูอสุรินทา ตนมืดฟ้ามุ่งมืดหน้าทั่วเวหน ตนทรงวิมานปราสาท ในอากาศกับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาธตรัฐา พญาวิรุฬหะ พญาวิรูปักขะ พญากุเวรุราชเจ้าเป็นเค้าเป็นเหง้าแก่เทพยดาทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ ทุกภูผาสัตบูรพันธ์จึงพร้อมกันมาถวายบาตร ทั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมภัณฑ์และลิงลำถ้วนพร้อมพร่ำจักขุวิญญาณ ตนทรงวิมานเทียมฟอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบน้ำถ้วนทุกถ้ำนางน้อยเมขลา อันฮักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำ ทุกเถื่อนถ้ำหินผา ในไพรหนายานกว้าง ขวางเขตพื้นแผ่นปัตตภี โปกขรณีและยมยา ทุกแหล่งหล้าไม้นิโครธโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีล้านช้าง หลวงกวางและหลวงฮี ใต้หลีผี เหนือผาไดผาด่าง กำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนฮักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเค้า เทพยดาตนฮักษายังจตุบาทาพระบาท ภูน้ำลอดอาจหนองหานหลวง กับทั้งปวงเทพยดา ตนฮักษาพระวรพระพุทธศาสนา ในขอบเขตขันธสีมา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุม ณ สถานที่นี้ เพื่อฟังฝูงข้าทั้งหลายจะกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สัพเพเทวา สักกัจจัง อาราธนัง กะโรมา สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ อายาจนะกาโร อายัมภะทันตา อายาจนะกาโร อายัมภะทันตา อายาจนะกาโร อายัมภะทันตา พอจบสักเขธรรมคต ตามบทบาททั้งอรรถ คำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์วิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคลนา ตามอยู่บนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแก่งเมืองน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีฌาน จงบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญ ที่อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พางค่อยเสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วค่อยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการสู่ขวัญ บัณฑิตพราหมณ์สำนักเชตวันเอ๋ย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อเนกเตโช ชัยยตุภวัง ชัยมังคลัง สิริมังคะเล สาตะเพียรพวกอาคม ขุนบูฮมขุนแปงแล้ว ให้ลูกแก้วออกกินเมือง ฤทธิเฮืองถาลงแท่น มื้อนี้แม่นมหาคุณ ขุนแถนดาตกแต่งแล้ว ให้ลูกแก้วกิ่งลงมา มาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกวงนาของวันปองเป็นโศกไตโลกจอมลือซา ถ้าลงอานุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมมิ่งอันเมืองแม่น ทันลงแทนถนัดลำ มื้อนี้ค่ำคูณคง เป็นวันพญาจักทาลงทศราช พรหมานาถเล่าแถมพรพระอิศวรล้อนแถมโศกพันนารายณ์โยกสิทธิไสเป็นวันเท่าสหัสสาใน ปราสาทผลหาแก้วใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมะโศก อุตตมะโยก อุตตมะดิถี อุตตมะนิธิ อุตตมะเสภิราชอินทภาพพร้อมไตยาน กับทั้งนาวางขาดคู่พร้อมกันอยู่สอนร้อน อาทิตย์จรจันทะฤกษ์อังคารเถิบมหาชัย พุธพฤหัสไปเป็นโชค ศุกร์เสาร์โยกเดชมงคลอันเป็นผลหลายประโยค อุตตมะโยคแท้ดีหลี มเหสักขีเหลงลำโลกให้หายทุกข์โศกนานา อภัยราชาขึ้นฐานลงแท่นหายป่วย มื้อนี้แม่นวันดี กัณหาสาลีเมือฮอดปูสันถิตอยู่เย็นใจ ท้าวศรีสันไสผู้วานาถ นิมนต์ราชบุตรา มาเป็นราชาดังเก่า เป็นเจ้าเล่าสองที วันนี้เป็นวันดี เป็นวันดีที่ทั้งห้าเจ้าฟ้าเล่าแถมคุณพรหมบุญปองราชปอนแก้วอาจ 10 ประการ เป็นวันวรสารตัวองอาจขึ้นสู่อาจเต็งโย วันนี้โพธิญาณนอฟ้าเตสะกะเสวยเมือง พระบุญเฮืองตุ้มของไพทศราชไต่ตามธรรม จำนำสัตว์ให้พ้นวันนี้ดีลื่นล้นประมาณหูประมาณใจผ่องแผ้ว นิรมิตปราสาทแก้วก่อแปงเมือง นาของเฮืองทศราชเคียงกะอาจขุนเม็งเงินนวงเซ็งสีเนาเนืองขับคังสาพังผ่องฝูงหมู่เสนา เทวบุตรเทวดามาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่อ้อมทุกหมู่โยธาทั้งนาคานาคี ครุฑนาคทุกบาทบ้องธรณี เมขลาสีสาวเทาเสื้อท่อนเท้าบรเมศวรบรมบริทธิกาเอาแผ่นฟ้ากีตังยัน กุมภากันดารยมราชจตุโลกอาจองค์หลวงทั้งปวงบุญบุรงเจ้าฟ้าเตชะกากว่าสิ่งทั้งหลาย จึงย้ายยังพระพร พร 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 แลความจุ่มลงมาตุ้มเอา ฝูงคนให้หายกังวลและเดือดร้อน ด้วยพยาธิทอนภายไป ทั้งภายในภายนอกแดนดาวขอบคีรีพระราศีฤทธิเดชจงเตรียมพร้อมอาคมจึงนิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อสันวันชอบประกอบฤกษ์งามยามดี เป็นสีสิทธิชัยมังคละดิเรกอเนกสวัสดีแท้ดีหลีนะ บัดนี้นะ ฝูงข้าน้อยใจซื่นซอยยินสะอ่อน ขออมอ่านอวยพร แก่บัณฑิตพราหมณ์สำนักเชตวัน รุ่น 1/2563 รุ่น 1/2564 ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงคุณค่ามาก ข้าน้อยนี้หากขอวอน ทั้งคุณอนุสรณ์ทั้งสามสิ่ง คือพระรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดี ทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแหล่งหล้าสรวงสวรรค์มาเสกสรรเป็นพระพร คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ อาโรคยะ อภิญญานะ อธิปติสารสมบัติทุกเยื่อง ขออานุภาพละเรื่องธรณี ดังแสงสุรีส่องสว่างโลก ให้หายทุกข์หายโศก ให้อยู่สุขสวัสดี ชยตุภวัง ชยมังคลัง ชัยมงค นถ้วนยิ่งบริบูรณ์ก็นั้นเทอญ ศรีศรีสิทธิพระพรบวรแว่นพิเศษ อดิเรกเตโช ชยตุภวัง ชายมังคละดิเรกอเนกสวัสดี ขอไมตรีจงมีแก่บัณฑิตพราหมณ์สำนักเชตวัน ตราบทั้งภรรยาสามีบุตตาและลูกเต้า ขอให้หมู่เจ้าได้เป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลาย คิงสำบายบางล้ำเลิศ ข้าแก้วเกิดอยู่กลางห้อง ทั้งดีพ้นและไพร่น้อย อายุค่อยจากชีวัง ขอให้หมู่ท่านทั้งหลายมีอายุยืนนานบ่น้อย ขอให้หมู่ท่านทั้งหลายมีอายุฮอด 120 ขวบเนาวนาน ฝูงศัตรูหมู่มารอย่ามาเบียดบังได้ ขอพระแก่นไท้ลงมาตัดส่องสรยาน ลงมาจูงขวัญหลานเจ้าขึ้นใหญ่สูง ลงมาจูงขวัญหลานเจ้าขึ้นใหญ่กว้าง สีสีมื้อนี้แม่นมื้อดี สีสีมื้อนี้แม่นมื้อมั่น มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าก้อนผาแอ่น มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าแท่นพระดวงพระจันทร์ มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาส มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าอากาศสูงตะวัน มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าเสากวางยามเดือนสี่ มั่นเจ้าให้มั่นยิ่งกว่าเสากี่ลูกสาวพญาแถนพญาพรหมฟากฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อสง่า หมอเฒ่าว่ามื้อแถมวันดี เป็นวันดิถีอมุตตโสประสิทธิโยคพร้อมอุตตมังคลา เพิ่นจึงได้ไปอาราธนาบัณฑิตพราหมณ์จีระพงษ์อรพันธ์แห่งสำนักเชตวันผู้ฉลาดมานั่งอาสน์ขึ้นคูณขวัญนา คูณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาท คูณขวัญขึ้นเสมอธาตุศรีจันทร์นะ มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี เป็นวันดิถีอมุตตโชค โตกใบนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว ขุนนางและพ่อแม่ปุนแปงแล้ว จึงให้ข้อยคูณขวัญ วันนี้ละเป็นวันดี ข้อยสิสู่ขวัญแก้วผู้เกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย้อย หนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวฮามและเฒ่าแก่ ทั้งพ่อแม่พัญญาลุงป้าน้าอานาลี ทั้งเศรษฐีและทวยข้าอยู่พร้อมหน้า ชาวเมืองบุญเฮือง งามเลิศฟ้าขึ้นคอม้าแก้วเอิ้นเฮียกเอาขวัญว่ามาพาลาน พันพร้อมเฒ่าแก่มานั่งอ้อมเจ้าอยู่สอลอน สอลอน สอลอน เบิดแต่เฮาทอนี่แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันบ่มีแก่น เบิดแต่เฮาทอนี่แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันกะบ่มีได้ ขอพระแก่นไท้ผู้มีบุญ มาซอยคูณซอยยอ ขวัญหลานเจ้านี่น้อ ข้อยจักสิเซิญเอาเจ้ามากฟ้าผู้อยู่ก้ำฝ่ายเหนือ ข้อยจักสิเซิญเอานางคำเฟือผู้อยู่ก้ำฝ่ายใต้ ข้อยจักสิเซิญเอานางแอกไข่ ผู้อยู่หออาสนะคำมาซอยคูณซอยยอขวัญหลานเจ้านี่น้อ 10 หมอสะดำลุกมาแต่ภูข่อย 30 หมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวง 40 หมอหลวงลุกมาแต่เมืองฟ้า 50 หมอกล้าลุกมาแต่ภูหอภูโฮง มาซอยคูณซอยยอ ขวัญหลานเจ้านี่น้อ หมออันนี้ละเป็นหมอปัญญา คาถาอันนี้เป็นคาถาตั้งแต่เค้าหมอเฒ่าแต่โบราณ เจ็ดใบยอสิเอามาหนุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคูณสิเอามาค้ำเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่อกินเย็น คือจังเป็นดีหลีจังราศีอยู่เทิงฟากฟ้า มีข่อยข้าหลวงหลาย ฝูงงัวควายคับคอก ช้างม้าออกเมืองนั้น คำตันแก้ววิเศษหน่อแก้วเกิดกลางเมือง คำเหืองไม้โพธิ์ไทรสีไว้วอนแก่นหนา คนกล้าละแม่นหูรามัน คนหาญละแม่นท้าวสังขีบ ทิพย์มาแก้วเอาคุณขวัญลา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย โอ้ย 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 นะ ขวัญเจ้าไปผูกผู้เป็นฮากกะให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปผูกหมากเป็นใบกะให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปผูกหัวสิงไคเขียวอ่อน กะให้มาสามื้อนี้วันนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญในและขวัญนอก ขวัญขอกและขวัญคาง ขวัญเอวบางกุมคิ้ว ขวัญท้องน้อยและฮาวนม ขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากเต้าแล้วเจรจา ขวัญตาและขวัญแขน ขวัญขาละแผ่นมากลางไหล่ละไมนั่นละขวัญหู กะให้มาสามื้อนี้วันนี้ มาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย โอ้ย เคี้ยวหมากผีให้เจ้าฮาก ย่ำหมากผีให้เจ้าคาย ให้เจ้าคืนมาได้ท้องเป่า ให้เจ้ามาสร้าง ดอมแม่มารดาทั้งปิตาและเสือโคตร อย่าได้คิ้วโกรธโกธา ให้เจ้ามารักษาตนโตเจ้า ตราบต่อเท่าเทียราคานเด้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุเด้อพี่น้องทั้งหลายนะครับ